สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง พิธีกรรมการไหว้ รับส่ง ดาวเสาร์นะครับ ก็มีหลากหลายวิธีที่ผมจะมาแนะนำและก็เหนืออื่นใดนะ บทสวดต่างๆ บทว่ากล่าวต่างๆ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะ เขาเรียกว่าปักไว้ข้างล่าง คุณต้องเข้าไปเปิดดูเอานะ ว่าบทสวดนั้นใช้อะไรพิธีกรรมอะไรบ้าง ผมก็จะเสริมให้แล้วก็วิธีการแก้ดวงในแต่ละดาวที่ดาวเสาร์โคจรมาทับดาวคุณ คุณจะได้รู้ว่าอ๋อ แบบเสียเงินแบบไม่เสียเงินโอ๊ยมันง่ายจังเลยจริงๆมันง่ายมากครับ ถ้าเราได้ศึกษา โหราศาสตร์ แล้วก็ เหนืออื่นใดเราก็ต้องบอกทุกท่านก่อนเลยครับว่า ดาวเสาร์ย้ายราศีนะซ้ำอีกทีนึงนะ ก็คือย้ายวันที่ 13 วันนี้วันที่ 11 นะ ที่อัดคลิปวิดีโอ แล้วก็ เวลา 10:16 น.อย่าลืมนะ ไหว้หลังจาก 16:16 น.ถ้าเกิดกลางวันเราไหว้ไม่ได้ เราก็ไหว้กลางคืนได้ภายใน 24 ชั่วโมงก่อนเป็นหลักก่อนนะ ภายใน 24 ชั่วโมง ก็อย่าเกินวันที่ 14 เวลา 10:15 น.อย่าเกินนะ พยายามถ้าทำได้ก็อย่าเกินนั่นแหละครับ ฟังดูนะครับ เพราะว่า โหราศาสตร์เรียกว่าแสงแห่งดาวมันยังพอคุยกันรู้เรื่องอะอารมณ์แบบว่าฉันทานข้าวแล้วนะเอาทานข้าวอยู่แล้วคุยกับนู่นคุยกับนี่เอาฉันจะไปแล้วนะกำลังเดินออกนอกบ้านนะครับก็เลยเดินมาอ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลืมของดังนั้นยังมีเวลาดังนั้นช้าสุดคือ24ชั่วโมงแหละเอาตัวเลขกลมๆนะครับ พระองค์จะอยู่ราศี มีน ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 เวลา 11:53 น.ครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าจะไหว้พระองค์นะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นช้าๆนะฟังหัวช้านะในกรณีที่คุณไหว้อยู่ที่บ้านไหว้กลางแจ้ง ไม่มีโต๊ะหมู่บูชาไหว้กลางแจ้งดีสุด นะครับและหันหน้าไปทางทิศตะวันตัวเราครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแต่ในบางกรณีคุณไปไหว้พระเสาร์เนี่ยหนึ่ง ไหว้ใครได้บ้างที่มีความหมายดาวเสาร์หนึ่งหลักๆเลยนะครับเขานิยมไหว้พระปางนาคปก 2นิยมไหว้พระแม่อุมา 3นิยมไหว้พระนารายณ์ 4นิยมไหว้พระ เทพเจ้ากวนอูหลักๆคือสี่พระองค์เนี่ยเลือกเอาพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็ได้ไม่ผิดเพราะว่าเป็นความหมายของดาวเสาร์ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราไปไหว้พระที่โบสถ์หรือพระประธานเราหันหน้าไปหาพระองค์เลยไม่ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะถือว่าพระองค์เสด็จมานั่งตรงนี้แล้ว นะครับเขาเรียกว่า ถ้ามีพระประธานหันหน้าไปพระประธานแต่ถ้าเกิด เราบอกว่าเราตั้งโต๊ะหมู่บูชาโดยที่ไม่มีพระประธานเราต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับยากไหมไม่ยากเนาะเราก็มาลุยกันครับ ดาวเสาร์บอกไปแล้วว่าเสด็จมาผมแนะนำไปทุกราศีแล้วนะว่าเราจะรับหรือส่ง ในกรณีที่สมมติว่าผมบอกว่าผมไม่มีลูก รับหรือส่งก็ได้ครับ เฉยๆก็ได้ไม่ต้องทำพิธีรู้แต่ว่าเอานะมันเหนื่อยกับลูกกับหลานถามว่ามันเกี่ยวกับเราจริงๆถ้าเกิดเราไม่มีลูกไม่มีหลานไม่เกี่ยวนะ ยกตัวอย่างว่าใครบางคนบอกว่าไม่มีสามีไม่มีภรรยาแล้วบังเอิญดาวเสาร์ไปทับตำแหน่ง ปัตตนิคู่ครองถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่มีเราแค่ว่า อาจจะมีคนมาชอบเราก็ได้แต่ถ้าเราบอกว่ามีคนมาชอบเรานะเราไม่อยากจะมีแล้วเราอายุมากแล้วเราก็ไปส่งก็ได้เห็นไหมไม่ผิดนะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะตอนผมไปอเมริกานะพี่คนหนึ่งเขาอายุ72ปีอะ อาจารย์พี่ก็อยากมีแฟนนะผมก็ตกใจนะ พี่จะมีแฟนไปทำไมครับตกใจเลยเอ้ยพี่ไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นพี่ต้องการคนพาพี่ไปหาหมอมีคนดูแลพี่บ้างบังเอิญว่าดาวทับดวงเขาพอดีผมว่าอ๋อพี่ไม่เกินปี2ปีพี่มีแน่นอนบังเอิญว่าพอกลับมาว่าอาจารย์ ครูต้อยอ๋อลืมไปอาจารย์พี่มีคนดูแลแล้วนะผมก็ดีใจแทนนะดีใจพี่โอ้ยดีสุดๆเลยเห็นไหมดังนั้นอยู่ที่คุณต้องการอะไรถ้าคุณไม่ต้องการ ส่งไปเลยครับ เพราะคุณไม่ต้องการจะรับมาทำไมถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณต้องการรับไปครับปลอดภัยสุดนะครับ ต่อมาพิธีกรรมนะส่วนใหญ่ทำไมผมนั่งตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวดูที่โอ้นั่งผิดที่ไหมก็เดี๋ยวขออภัยนะขออนุญาตขยับเดี๋ยวนี้แหละอย่าว่ากันนะขออนุญาตขยับนิดนึงลืมดูนะครับขออนุญาตขยับไม่นานเนาะนะครับขออนุญาตดูที่ขยับได้ไหม ทำไมขยับไม่ได้เนาะ ผมขอดูนิดนึงโอเคขยับได้ <laughs> ทุกคนบอกเฮ้ยอาจารย์ทำยี่ได้เดี๋ยวทำได้ครับทำได้นะครับขออนุญาตขยับนิดนึง ลืมดูนะครับดังนั้นพิธีกรรมหรือพิธีการนะจริงๆอ่ะผมอ่ะเตรียมไว้ใต้คลิปให้ทุกท่านแล้วนะแต่ก็ดูเป็นพิเศษว่าการไหว้ดาวเสาร์เนี่ยเขานิยมไหว้แบบนี้เลย มีเหล้าได้ไหมมีได้แต่นิยมคือ ของหวานนะครับคุณอาจจะเดินไปซื้อขนมดาวเสาร์นะเลข7นะ เขานิยมไหว้คืออะไรสีม่วง หรือคู่มิตรคู่ทาสคู่สมบูรณ์เขาคือสีแดง คือสีเขียว หรือสีน้ำเงิน นี่คือเพื่อนเขา ดังนั้นถ้ามีสีม่วงไหว้สีม่วงก่อนถ้าเกิดสีม่วงไม่มีสีแดงน่าจะหาง่ายสีแดงไม่มีก็เอาสีเขียว สีเขียวมีก็เอาสีน้ำเงินแล้วแต่เรานะเช่น เราไปซื้อขนมอะไรสีแดงเอานั้นเลยกับไปซื้อขนมอะไรสีเขียวขนมชั้นก็มีนะเอาสีดำนะอาจารย์ <coughs> ขอโทษนะผมไม่สบายสีดำก็ได้นะครับก็อย่างน้อยก็เป็นคู่ สนับสนุนดาว เสาร์ได้เช่นกันดังนั้นถ้าไม่มีเอาตระกูลสีนี้ไปก่อน นะครับ สีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน สีม่วง สีดำนะครับก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเกิด ไหว้มีตังหน่อยทุกอย่าง10อย่างเช่นเหล้า ดำ10ขวด โค้ก10กระป๋อง หรือ10ขวด นะครับของหวาน10อย่าง ดอกไม้10กรัมนะครับ10กรัม นะดอกไม้10กรัมเนี่ยครับทุกอย่าง10ไปเลย ยกเว้นบายศรีนะ ถ้าทำได้จะดีมาก น้ำชา10แก้ว นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสามารถทำได้ก็จะเลิศแต่ถ้าเกิดไม่ได้อาจารย์10คำก็ยังดี สมมติว่าเราไปซื้อ ดอกกล้วยไม้มากำนึง เราก็เด็ดมา10ดอก นะครับแล้วก็เอาใส่กระทงเห็นไหมครับง่ายไหมง่ายมากหรือ ขนม10คำแล้วเราก็ไม่ใส่กระทงก็ได้ ก็ถือว่าโอยไหว้ด้วยใจ นะครับขาดไอ้เหรียญ10เหรียญ ดังนั้นนี่คือพิธีกรรมที่ดีที่สุดในกรณีที่เราไหว้คนเดียวอยู่บ้าน แต่ถ้าเกิดเราไปถิ่นที่ใดก็ตามเราต้องทำตามเขานะบังเอิญเขาว่าอาจารย์ดาวเสาร์เลข7เขาไหว้7อย่างอาจารย์บังเอิญหนูพกไป10อย่างไม่ได้ถิ่นเราไปถิ่นเขาเราต้องทำตามเขาเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับต่อให้เรารู้โหราศาสตร์ก็ตามแต่ว่าถิ่นนั้นก็เป็นแบบนั้นเราต้องยึดถิ่นฐานความเชื่อของเขาเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ จะได้ปลอดภัยเรานะครับ ต่อมานะครับ การไหว้ดาวเสาร์เนาะสิ่งที่นำไปไหว้ก็ตามนี้เลยทำไมซ้ำไม่ซ้ำเนาะดังนั้นถ้าเกิดเรางบน้อยนะบุหรี่10มวนก็ได้10ซองนะไหมอาจารย์10ซองก็ได้นะครับ หมากพลู10คำก็ได้10ถาดก็ได้น้ำชา10แก้วก็ได้หรือว่า10ขวดก็ได้เทียน10นะครับ10เล่มนะ ธูป10ดอก ส่วนดอกไม้ผมบอกไปแล้วว่าคุณจะเป็น10กรัมหรือ10ดอกแล้วแต่คุณอันนี้ผมแบบชุดเล็กเนี่ยชุดเล็ก แล้วก็มีกระทงแบบนี้ด้วยกระทงนิยมทำเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ม้วนๆสี่เหลี่ยมดีสุดครับแล้วก็เขียนชื่อคุณก็ได้เขียนดวงคุณก็ได้คุณรู้ว่าดวงคุณเขียนไหนเขียนดวงคุณก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าดวงคุณเขียนแบบไหนคุณเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดคุณก็พอไว้ในธงนี้นะครับ ต่อมาถ้าเกิดอย่างที่มีโอกาสใช่ไหม ไปไหว้ตามวัดวาอารามที่เขาทำพิธีได้ผมจะบอกว่าพิธีวัดนี้เขาอาจจะใช้ของไหว้7อย่างก็ได้หรือว่าบางวัดเขารู้พิธีกรรมพิธีการแล้วก็ใช้ตามความเป็นมงคลของเขาก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เขาทำบุญเท่าไหร่แล้วก็ทำบุญตามนั่นแหละแต่ก็ติ้งต่าง ตามอายุเราถือว่าเราอายุ40เนาะ เราก็บวกไปอีก10บาทเพราะว่ากำลังดาวของดาวเสาร์นะเขาก็เท่ากับ10ดังนั้นต้องเป็นเท่าไหร่50บาท นะอันนี้เขาต้องบวกอันนี้ไปด้วยกำลังของดาวเสาร์แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอายุ41คุณก็ต้อง41นะ คุณก็ต้องบวกไปอีก10บาท ดังนั้นเป็นเท่าไหร่เป็น51นะครับ วิธีการที่ถูกต้องที่สุดนะ ทำบุญส่วนสมมติลง พิธีกรรมของวัดนี้เขาบอกว่าคนเข้าขอ200ดังนั้นคุณต้องพกไป อายุคุณ41 41บวกกับอีก10บาทเนี่ยครับคุณต้องติดตัวไป แต่ว่าบางวัดเขาอาจจะไม่ขอเพิ่มนะ แล้วแต่ถิ่นที่ ส่วน ดาวเสาร์โคจรนะครับต้องตั้งรับ หรือส่งอย่างไร1คุณเข้าไปผูกดวงเว็บไซต์อันนี้ผมบอกทุกดาวแล้วถ้าผูกดวงแล้วนะสมมติว่าในราศีมีนคุณเป็นเลข1เลข4เลข7เลข8เลข0เนี่ย ก็อยากจะบอกว่ารับไปก่อนแต่ถ้าเกิดอยู่ในช่องอริมรณะวินาศส่งนะแยกกันนะแยกกันแยกกันต้องแยกให้ออกนะดังนั้นอ่ะจริงๆอ่ะผม ทำคลิปให้หมดแล้วอันนี้แค่ว่าเกินๆยังไม่ 100% เพราะว่าบางท่านยังไม่รู้เลยว่าอริมรณะวินาศคืออะไรนะครับ กับถ้าเกิดอยู่ราศีมีนมีดาว1 3 5 6อันนี้ส่งไปก่อน อยู่ราศีอะไรก็ส่งช่วยอาจารย์เป็นไปได้ก็อันนั้นแน่นอนอยู่ราศีอะไรก็ส่งไปก่อนนั่นเอง นะครับ พิธีกรรมต่างๆก็แนะนำไปแล้วนะครับ ส่วน การเขียนยันขอโทษการเขียนธงนะครับ ธงปัก ตามจุดต่างๆที่เขาให้ปักแต่ถ้าเกิดเราไม่มีปักเราก็เอาธงนั้นน่ะปักไว้ ตรงเครื่องเซ่นสังเวยหรือเครื่องสักการะบูชาก็ได้นะครับหรือรวมๆใส่แก้วก็ได้นะครับเหมือนที่ ผมจัดเรียงดูนะมัดไปเลยแต่ปัญหายกตัวอย่างว่ามัดแบบเนี้ย นะครับมัดรวมไปเลย จะได้ง่ายๆแล้วก็เผาทีเดียวนะครับ <coughs> เดี๋ยวไม่สบายหนักมากขออภัยด้วย <coughs> เดี๋ยวนะผมขออภัย ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะดาวจะย้ายราศีแล้วนะครับ เนี่ยคือในกรณีที่รับนะดูช้านะรับ <coughs> เมื่อไหร่เราได้ไปตัดกระดาษสีม่วงแต่ว่าสีม่วงนะ สีม่วงไม่มีใช้สีเขียวสีเขียวไม่มีใช้สีแดงเพราะอะไรอย่างน้อยอนุโลมแต่ดีสุดคือสีม่วงเนาะตัดเสร็จแล้วก็เขียนดวงเราเลยในนี้ในกรณีที่คุณรู้ดวง นะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้ดวงก็เขียนวันเดือนปีเกิดคนในนี้เลยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด เขียนกี่ใบ10ใบ นะครับเพราะทุกอย่าง10หมดเลย เงินก็10บาท เทียนก็10บาทดังนั้นถ้าคุณรับในกรณีที่คุณรู้ดวงคุณรับนะฟังช้าคุณรับคุณต้องเขียนชื่อคุณนะครับ จากโคน ไปหาปลาย ถ้าเกิดคุณรู้ดวงคุณต้องเขียนดวงเข้าไปในเทียนด้วยก็หาวิธีเขียนเอาจะเอาไม้แหลมจะเอาปากกาจะเอา ตะปู ใช้ได้หมดไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ถ้าเกิดเขียนดวงไม่เป็นก็วันเดือนปีเกิด ชื่อคุณก็พอ นะครับอย่าลืมนะ ผมเขียนว่าอะไรโดยให้ เขี <coughs> ยนจากโคนหาปลายนะในกรณีที่รับดาว แล้วก็เอาไปเผาสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะให้เอาไปติดหน้าบ้านแต่ไม่ต้องหรอกนะครับเผาบอก เทวดาฟ้าดินบอกพระเพลิงพระพายพระการโปรดรับรู้รับทราบในสิ่งที่ลูกวิงวอนอ้อนวอนจำไว้นะ จุดเผาเผาทั้งหมดพร้อมกันก็ได้หรือเผาทีละใบก็ได้เพราะเป็นกระดาษอยู่แล้วนะครับ บอกพระเพลิงพระพายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาทรงเป็นสักขีพยานในการวิงวอนอ้อนวอนของลูก นะครับเพราะว่าคุณมีสิทธิ์ขอได้10อย่างในกรณีที่คุณรับดาว ขอในสิ่งเป็นมงคลดาวเสาร์มาขอให้ลูกได้ของใหญ่นะ ถือว่าไปอยู่ช่องคู่ครองขอให้ลูกได้คู่ครองนะขออย่าให้ คู่ครองลูกโหดเกินไปนะขอให้คู่ครองลูกรวยนะขอให้คู่ครองลูกอย่าเจ็บอย่าป่วยคือขอเรื่องดีๆนั่นแหละครับ อย่าลืมนะขอเรื่องดีๆถือว่าดาวเสาร์มาอยู่ช่องเงินขอให้ลูกมีเงิน ขอลูกมีทองขอลูกมีของมีค่าขอให้ลูกได้ของใหญ่ๆโตๆขอเรื่องดีๆสรุป10อย่าง ถ้าเกิด10อย่างไม่หมดก็เอาที่คุณทำได้นั่นแหละแต่อย่าเกินเบอร์วางอลังการนะโอ้โหขอครอบจักรวาลเลยนะครับหน้าที่เขาขอตามหน้าที่เขาดาวเสาร์อย่าเหนื่อยอย่าทุกข์อย่าทนอย่านานทำหาเงินก็อย่าเหนื่อยมากนะเจ้าค่ะเห็นไหมหาเงินก็อย่าทุกข์มากนะได้เงินได้ทองก็อย่าเหนื่อยมากนะอย่าให้เราเหนื่อยมากนัก แต่พออยากได้ก็อยากได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะเพราะอะไรดาวเสาร์ว่าใหญ่ๆโตๆ ดาวเสาร์ว่าช้าอย่าให้ลูกได้เงินช้านะพูดวันนี้ขอได้พรุ่งนี้พูดวันนี้ขอได้เดี๋ยวนี้เห็นไหมขอแบบนี้จึงถูกต้องที่สุดแต่ต้องบอกว่าเขาไปอยู่ช่องไหนนะ เรียบร้อยนะ ในกรณีที่ส่งเหมือนเดิมเราก็เขียนดวงเราหรือชื่อเรานะเขียนดวงรู้ดวงเขียนดวง ไม่รู้ดวงก็เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดเรา ในใบนี้สี่เหลี่ยม นะครับเขียนเสร็จแล้วก็เตรียมเงินพร้อมอายุ <laughs> เตรียมเงินเท่าอายุนะครับเตรียมเงินเข้าอายุคืออะไรสมมติว่าผมอายุ40บอกไปแล้วนะ40แล้วก็บวกอีก10 บาทเห็นไหมก็เป็น50 บาท คุณจะใส่กระทงล้อลอยน้ำก็ได้ นะครับในกรณีที่บอกเอานะ เราไม่มีโอกาสเข้าพิธีอะไรก็ตามเราไหว้อยู่บ้านเสร็จแล้วก็เอาใส่กระทงไปลอยน้ำลอยวันไหนก็ได้ใช่ไหมจริงๆลอยวันไหนก็ได้เพราะว่าเราประกอบพิธีกรรมตามฤกษ์นั่นแล้วเขาก็อนุโลมนะครับแต่ถ้าเกิดจะดีก็คือวันนั้นแหละดีสุด นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า เขียนเทียนเนี่ยเขียนจากปลายไปหาโคน นะครับเขียนจากปลายไปหาโคนเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดตามนี้เลย จะดีมากในกรณีที่ส่งคือหมายถึงอะไรดาวประจำดาวที่ทับแบบเป็น3เป็น2อย่างเงี้ยเป็นอะไรอีกเป็น3เป็น2เป็น5เป็น6แบบนี้ครับ ต้องส่งไว้ก่อนนะครับกับ ตกอริวรวินาศะจริงๆถ้าไม่คิดมากถ้าดาวประจำตัวเราไม่ใช่ดาวเสาร์ก็อย่ากังวลนะครับถ้าดาวเสาร์เราเป็นดาวเสาร์แล้วไปตกอริวรวินาศะต้องส่งอันเนี้ยต้องทำพิธีแต่เกิดเราไม่ใช่อย่ากังวลนะอย่าลืมนะบังเอิญว่าสมมติว่าผมเป็นดาวราหูแล้วดาวเสาร์ไปตกอริวรวินาศะนี่ผมไม่ซีเรียสเลยนะครับจะได้พักสักทีเหนื่อยมานานแล้วนะครับที่เป็นไข้ไอแค่นี่คือทำคลิปนี่แหละครับ ทีละ2 ชั่วโมงปูทาง ให้ทุกคนเข้าใจนะครับต่อมาในกรณีที่ส่งเขาบอกว่าให้เตรียมตุ๊กตาเสียกบาลนะครับจะเรียกเสียกบาลเสียนกบาลก็ได้แล้วแต่คุณนะครับปั้นดินเหนียวก็ได้ปั้นดิน เหนียวจริงๆก็ได้หรือว่าปั้นดิน เหนียวสมัยใหม่ก็ได้แต่เราต้องตัดผมขนเล็บฟันหนังที่มีอัดเข้าไปใน รูปปั้นอัดเป็นหัวใจก็ได้ถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้หญิงก็ปั้นเป็นรูปผู้หญิงถ้าเราเป็นผู้ชายก็ปั้น ให้เราเป็นผู้ชายคือปั้นให้เป็นผู้หญิงคือปั้นหน้าอกน้อย จะได้รู้ปั้นให้เป็นผู้ชายก็ไม่ต้องมีหน้าอกมีเครื่องเพศอย่างเงี้ยนะครับให้รู้หรือว่าทำให้กล้ามมันเป็นมัดก็ได้มันไม่ยากหรอกครับนะครับแล้วก็ เอา เส้นผมเราก็ได้เอาเล็บเราก็ได้เอาหนังเราก็ได้ถ้าเกิดเรามีฟันเนี่ยบางทีผมไปถอนฟันเนี่ยผมจะขอหมอขอฟันผมคืนนะผมก็จะเอามาอัดในตุ๊กตาถ้าเกิดดินเหนียวมันเผาไม่ได้ก็อย่างที่บอกว่า ขอโทษถ้าดินเหนียวเผาไม่ได้เราก็เอาไปลอยน้ำแต่ถ้าเกิดดินเหนียวสมัยใหม่ เผาได้เราก็เผานะครับแต่อาจจะโอ้โหไม่ใช่ปั้นตัวจะเท่าอย่างนี้เลยก็ใหญ่เกินไปถูกไหมเราก็ปั้นพอดีพอดีเล็กๆแต่ได้เผาแล้วหมดโดยเร็วนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเวลาทำตุ๊กตาเสียกบาลต้องมีเงิน4 บาทสมมติว่าเราปั้นไว้เราก็วางไว้บนใบตองหรือใบไม้เนาะเราปั้นเสร็จเนาะ สมมุตินะเป็นคน เราก็เอาเงินมาวางไว้รอบด้าน นะครับถ้าทำได้จะดีมากเพราะอะไร เพราะเอ่ยนามของ เทวบาลเช่น พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬหรือเอ่ยนามของ ดินน้ำลมไฟนามาพทะหรือเอ่ยนามท่านจตุโลกบาลสี่แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านใดจะ สอนท่าน นะครับแต่ว่าอาจารย์ผมว่ามันก็คือแทนธาตุทั้งสี่แล้วลูกนะครับจะได้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะครับหมดยัง หมดแล้วเนาะ ก็ลองอ่านดูครับไม่ยาก เสร็จแล้วก็อ้าวอย่าลืมว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ
วาเยจะอดิตาเย
ทำยังไงก็ได้ให้เราสบายใจ ถ้าเราไม่มีโอกาสไปเรารู้ว่าดาวเสาร์เนี่ยมาทับเรื่องอะไร เขาก็นำความหมายเหนื่อยทุกทนนานมาได้มาด้วยเราก็ระวังเอาครับต่อให้เราบอกว่าเอ้ยมันมาอยู่ช่องเงินแล้วมันเป็นเชิงบวกมันก็นำพาเรื่องเหนื่อยมาด้วยเสมอถ้าไม่เหนื่อยต่อให้เป็นเชิงบวกไม่เหนื่อยมันก็ไม่ได้เงินนึกออกไหมเพราะมันต้องแสดง อิทธิพลของดวงดาวอ่ะมันเหมือนกับว่า เฮ้ยฝนจะตก หมอก เมฆหมอกมันต้องมาถูกไหม มันจะต้องมีอาการนั้นให้เราเห็น ดังนั้นถ้ามันดาวเสาร์ไปอยู่ช่องเงิน แล้วเราได้เชิงบวกแต่เราไม่เหนื่อย มันเหมือนกับการปฏิเสธผลนะครับกับถ้าช่องเงินเรา เป็นดาวลับที่ไม่ดีเช่นดาวสามมันแปลว่าอุบัติเหตุบวกเงินเราอาจจะต้องใช้เงินกับการเกิดอุบัติเหตุ แล้วถามว่า เราต้องเหนื่อยเราต้องทนเราต้องนานไหมอย่า เหนื่อยอย่าทนนานรีบทำมันจบ นะครับเพราะอะไรพอนานเสร็จปุ๊บมันก็จะแสดงว่าอ๋อแกรับสภาพฉันใช่ไหมเงี้ยเราต้องระวังนิดนึงนะครับดังนั้นอย่างที่บอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับ คนไทยเขาก็จะดูดวงหนึ่งสงกรานต์ เพราะว่าเป็นปีใหม่ไทยที่แท้จริง คนจีนก็จะดูตรุษจีนสมัยใหม่ก็จะดู ปีใหม่ก็คือวันที่1แต่ความเป็นจริงโหราศาสตร์เขาดูตอนดาวย้ายนะครับว่าย้ายไปเนี่ยมันส่งผลอะไรกับเราเราจะปรับเราจะวางกลยุทธ์ยังไงเราจะลงทุนเพิ่มหรือเราจะมีบุตรหรือเราจะแต่งงานช่วงนี้ไม่ดีนะคือหลักเกณฑ์หลักการที่ถูกต้องที่สุดเป็นการวางแผนที่เรียกว่าโหราศาสตร์เขาจบบันทึกว่าดีที่สุดคือช่วงดาวย้ายเราต้องดูดวงถ้าเกิดเราสายดูดวงนะ ดูดวงใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องดูดวงผมหรอกครับทุกอย่างผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์แม่นทุกคนอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมผมไว้ข้อมูล คาเรียกว่าบทสวดข้างล่างนะใต้คลิปนะครับลองกดเข้าไปดูได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณอีกทีนึงนะสวัสดีครับ